สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่7-Eleven เท่านั้น
นายนิยมนพรัตน์หรือที่รู้จักในชื่อของเคสามถุยเดินทางไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นคำร้องขอให้พิจารณายุบพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยโดยอ้างว่าการลงนามในบันทึกความเข้าใจ MOA เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอาจเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 เคสามถุยระบุว่าก่อนหน้านี้ได้ยื่นเรื่องต่ออัยการสูงสุดเพื่อให้ส่งคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่ถูกปฏิเสธและไม่รับพิจารณาจึงตัดสินใจมายื่นด้วยตนเองในวันนี้โดยให้เหตุผลว่าเนื้อหาใน MOA ทั้ง 5 ข้อที่ลงนามระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยไม่เป็นไปตามหลักการรัฐธรรมนูญและอาจกระทบต่อโครงสร้างการปกครองของประเทศ นอกจากนี้ยังกล่าวได้ว่าการยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นปกติประชาชนทั่วไปไม่สามารถทำได้เว้นแต่จะผ่านหน่วยงานที่มีอำนาจส่งเรื่องเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินหรืออัยการสูงสุดแต่การยื่นครั้งนี้เป็นการเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์เพื่อชี้ให้เห็นถึงความไม่เสมอภาคของกระบวนการยุติธรรม
นี้เคมาทำอะไร
ก็มายื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ ให้ยุบพรรค ภูมิใจไทย กับพรรคประชาชน เรื่องข้อตกลง MOA 5 ข้อในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งผมยื่นเรื่องนี้ไว้ที่ อัยการสูงสุด เพื่อให้อัยการสูงสุดนำส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญ แต่อัยการสูงสุดเนี่ยไม่นำส่ง แล้วปฏิเสธคำร้องผม ผมเลย ใช้สิทธิ์จากการที่อัยการสูงสุดยกคำร้องผม มายื่นโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
ตัวนี้เองก่อนหน้านี้เรายื่นด้วยสาเหตุอะไร
ก็ยื่นกรณีเดียวกันนะฮะว่าตามมาตรา 49 ล้มล้างการปกครองนะเนื่องจาก MOA เนี่ยไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะจาก การที่มีการอภิปรายในสภาจากพี่หมอชลน่านศรีแก้ว นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรวมถึงท่านทวีสอดส่อง มีการอภิปรายว่า MOA ข้อตกลงทั้ง 5 ข้อเนี่ยเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย และเป็นข้อตกลงซึ่งไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทำให้ดูแล้วจะเป็นการเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง หรือไม่ผมจึงมายื่นให้ทางอัยการสูงสุดนำเรื่องผมเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญเพราะ ประชาชนอย่างผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงฮะนี่คือสิ่งที่ควรจะแก้ไขเนื่องจากประชาชนเนี่ยไม่สามารถยื่นคำร้องโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ต้องไปที่หน่วยงานอื่นอย่างเช่นผมเคยมาร้อง เอาผิดจริยธรรมนายอนุทินชาญวีรกุล โดยนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยไปเอาทางสาธารณะมาทางรันเวย์ขึ้นลงเครื่องบินส่วนตัว แต่ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องผมบอกว่า ผมมาผิดช่องต้องไปที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินก่อน ก็เลยทำให้ผมต้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไม่ส่งมาที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละผมถึงจะได้สิทธิ์ มายื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเช่นเดียวกับเรื่องนี้ฮะ ถ้าผมมายื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงตั้งแต่แรกศาลก็ต้องยกคำร้องผม ผมจึงต้องไปที่อัยการสูงสุดก่อนเพื่อจะได้คำสั่งจากอัยการสูงสุดแล้วมาต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
แต่คำสั่งที่อัยการสูงสุดก็ไม่ได้ยื่นมา แต่วันนี้เราคาดหวังอะไรที่มายื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ก็เราคาดหวังว่า กระบวนการยุติธรรมประเทศนี้ จะเป็นธรรม กับทุกคนทุกฝ่ายทุกกลุ่ม ต้องบอกว่าประเทศเราอยู่ในวังวนของความขัดแย้งมานาน ความขัดแย้งของประเทศเราต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมาจากกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมจะไม่พูดว่าสองมาตรฐานแต่ที่ผ่านมาไม่มีมาตรฐานเลย อีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ผิดผมยกตัวอย่างอย่างจริยธรรมนายกอิง ที่มีกลุ่มสวมายื่น โดยที่นายกอิงเนี่ยบอกว่าคลิปเสียงเนี่ยโอ้ยของนายกอิงเนี่ยเป็นเรื่องการไม่สุจริตอะไรนู่นนี่นั่นนายกอิงออกจากนายก ทั้งที่ความจริงและข้อเท็จจริง ในฐานะผู้นำประเทศ ก็จำเป็นฮะในเมื่อต่างประเทศมีปัญหาการผู้นำประเทศจะไม่พูดคุยกับผู้นำต่างประเทศเนี่ยแล้วจะทำอย่างไรฮะ แต่ถูกศาล ตัดสินว่าให้หลุดจากตำแหน่งนายก แต่ของคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย มีพฤติกรรมเอาทางสาธารณะมาทำรันเวย์ส่วนตัว ศาลยกคำร้องผม ผมถึงบอกนะฮะ ความสามัคคีในชาติ ความแตกแยกของคนในชาติ จะไม่เกิดขึ้นถ้ากระบวนการยุติธรรมเป็นธรรมกับทุกคนทุกฝ่ายครับ
เพราะหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่า
ซึ่งเราจะใช้คำว่ากลั่นแกล้งก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลลองดูสิครับว่าสิ่งที่เห็นชัดๆเป็นที่ประจักษ์ เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรม ของนายกอนุทินชาญวีรกุล ที่เอาทางสาธารณะมาทำรันเวย์ส่วนตัว แต่ยกคำร้อง ผมจะเทียบเคียงกับคดีดร.ทักษิณชินวัตร ซึ่งขาดศาลยกคำร้องไปแล้ว ศาลยกคำร้องไปแล้วแต่ยังไปพิจารณาต่อจนเอาดร.ทักษิณชินวัตรไปติดคุก แต่เรื่องนี้หลักฐานก็เป็นที่ประจักษ์ ศาลยกคำร้องแล้วทำไมไม่เอาไปพิจารณาต่อนะฮะ ผมถึงบอกว่ามาตรฐานกระบวนการยุติธรรมอยู่ตรงไหนผมถึงบอกว่าอย่าใช้คำว่าสองมาตรฐานนะ วันนี้ผมกล้าพูดว่ากระบวนการยุติธรรมไทยไม่มีมาตรฐานเลยฮะ